สวัสดีครับ ในช่วงนี้นะครับถ้าหากว่ามือถือเราเนี่ยติดไวรัสขึ้นมาเนี่ยนะครับค่อนข้างอันตรายนะครับ เนื่องจากว่าในมือถือของเราเนี่ยก็จะมีแอปที่เกี่ยวข้องกับธนาคารเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับ ทั้งการโอนเงินทั้งพร้อมเพย์เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ไหนจะแก๊ปกับ ไลน์ แมน อีกนะครับ ทุกอย่างที่เราใช้ในมือถือเนี่ยเกี่ยวข้องกับระบบการเงินของเราทั้งนั้นเลย ทีนี้ถ้าหากว่ามือถือของเราเนี่ยติดไวรัสขึ้นมาเนี่ยครับให้รีบแก้ด่วนเลยครับ ซึ่งมือถือของหลายๆคนที่ใช้ในระบบ Android เนี่ยนะครับ เวลาติดไวรัสเนี่ยมักจะติดผ่านแอปพลิเคชัน Chrome ที่เราใช้เปิดเว็บไซต์นั่นแหละครับ ทีนี้มาดูวิธีการแก้นะครับ เวลาที่ติดไวรัสแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงดีสำหรับขั้นตอนมีอยู่แค่สองขั้นตอนนะครับ ทำไม่ยากเลยนะครับ มาดูขั้นตอนแรกกันก่อน ให้ปัดจอลงจากมุมบนด้านขวานะครับ เราจะเห็นรูปเฟืองอยู่ที่มุมบนด้านขวานะครับ ก็ให้กดเข้าไปครับ จากนั้นเลื่อนหาหัวข้อที่เขียนว่าแอป เป็นรูปไอคอนสีฟ้านะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้ตรงนี้เราเลื่อนหาหัวข้อที่ชื่อว่า Chrome ก็คือ Google Chrome นั่นเองนะครับ กดเข้าไปครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างที่มีหัวข้อว่าที่เก็บ กดเข้าไปครับ ตรงนี้เราจะเห็นแถบที่เขียนว่าข้อมูลกับแคทนะครับ ตรงนี้จะมีข้อมูลเป็นตัวเลขอยู่ด้านขวานะครับ อันดับแรกให้เราลบแคทก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มลบแคทด้านล่างนะครับ แล้วสังเกตนะครับ ตัวเลขแคทก็จะเปลี่ยนไปเป็น ศูนย์ บี นะครับ หรือว่า ศูนย์ ไบต์นั่นเอง จากนั้นครับ ให้กดปุ่มจัดการพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างติดกันกับปุ่มลบแคทนะครับ กดเข้าไปครับ ตรงนี้ให้กดล้างข้อมูลทั้งหมดครับ แล้วตอบตกลง สังเกตนะครับ บรรทัดที่เขียนว่าข้อมูลนะครับ ในสี่บรรทัดด้านบนเนี่ย มันยังออกไม่หมดนะครับ ให้กดไปที่ปุ่มจัดการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็กดล้างข้อมูลทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งแล้วตอบตกลงครับ ทำแบบนี้ไปจนกว่าบรรทัดที่เขียนว่าข้อมูลจะเปลี่ยนเป็นศูนย์ไบต์นะครับ แล้วก็แคทก็จะต้องเป็นศูนย์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วกดกลับไปที่หน้าโฮมครับ อันนี้เสร็จขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ วิธีการแก้ให้เปิดไปที่แอปพลิเคชัน Play Store นะครับ จากนั้นให้ค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Chrome นะครับ ตัวสะกด C H R O M E นะครับ แล้วก็กดรูปแว่นขยายครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นแอปพลิเคชัน Chrome แล้วนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับ ใต้คำว่า Google Chrome จะต้องเขียนว่า Google แอล แอล ซี นะครับ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าถูกตัว ตรงนี้ไม่ต้องเปิดใช้งานนะครับ แต่ให้กดเข้าไปที่คำว่า Google Chrome ตรงนี้ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้กดถอนการติดตั้ง แล้วก็กดถอนการติดตั้งอีกทีนึงหลังจากที่ถอนการติดตั้งเสร็จแล้วไม่ต้องกดเปิดใช้งานนะครับ ให้กดย้อนกลับไปที่หน้า Home ครับ มาถึงขั้นตอนนี้ถ้าใครอยากจะให้สบายใจมากขึ้น ก็ให้รีบูตโทรศัพท์หนึ่งครั้งด้วยการปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ปิดเครื่องหมายถึงชัตดาวน์เครื่องเลยนะครับ ไม่ใช่กดปุ่ม power นะ ทีนี้หลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้ให้เราย้อนกลับไปที่แอป Play Store อีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นแอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับในหน้าจอเดิม ตรงนี้ปกติแล้วก็จะโชว์หน้า Google Chrome ที่เราเพิ่งใช้งานไปเมื่อกี้นี้นะครับ ขึ้นมาแต่ว่าใต้คำว่า Google Chrome เนี่ยก็จะมีปุ่มสองปุ่มนะครับคำว่าอัปเดตแล้วก็คำว่าเปิดนะครับ ถ้าหากใครไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ ก็ให้กดค้นหาโดยการพิมพ์คำว่า Chrome เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบเดียวกับขั้นตอนแรกเลยพอมาถึงหน้าจอนี้ให้กดอัปเดตนะครับ ไม่ต้องกดเปิดนะ ให้กดอัปเดตนะครับ รอสักครู่หนึ่งให้เขาอัปเดตตัว Google Chrome นะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ให้กดเปิด แล้วก็ตั้งค่าอะไรต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มือถือของคุณก็จะไม่มีไวรัสเกาะอยู่กับ Google Chrome แล้วครับก็ขอให้ใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ ถ้าหากยังคงมีปัญหาอยู่ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ หรือใครทำแล้วติดขัดยังไงก็บอกกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์ให้ผมสักครั้งหนึ่งนะครับ หรือคุณอาจจะกดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณที่กำลังติดไวรัสอยู่ก็ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ